ครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือข้อมูล
อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล
ฝาก
แล้วคือจริงๆกิจกรรมนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเราไม่มีพี่เลี้ยงแบบสอวนะคะดู ในวิดีโอในที่อยู่ด้านหน้าห้องนะคะจริงๆตั้งแต่ด้านหน้าเข้ามาจนถึงด้านในมีตั้งแต่
ขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติผมนะครับเข้ามาดำเนินรายการในวันนี้นะครับก็
ไม่เปลี่ยนนะ ผมทำมานะฮะในการที่จะปรับ mindset ของ
การ ให้เป็น โอกาสนะครับแล้วก็การที่จะให้นักศึกษาของเรามีความอดทน ซึ่งแน่นอนว่าเทคโนโลยีที่มันไปเร็วมาก
ต้องผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติ ซึ่งมีแนวความคิดที่เป็นนวัตกรรมอยู่ในมือ
ของไปค่ะ 9 ที่แต่ละที่ค่ะแต่ละท่านคะขอให้นำเสนอจุดเด่นของม
รากฐานหรือรากเหง้าของเรามาจากเรื่องของการเกษตร แต่ก่อนเราก็จะเป็น
เป็นเรื่องของ Food and Health ก็จะขับเคลื่อนโดยที่เป็นโปรโตคอลนะครับนะเน้นในเรื่องของ การสร้าง
สะท้อนถึงความคิดของเราที่จะไปข้างหน้ารวมกันเป็นหนึ่งเดียวในนาม
ได้รับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านสามารถที่จะ ลงไปรับประทานได้เลยที่ห้องอาหารอามัญญาชั้น 4 นะครับ
นะครับเป็นโอกาสที่ดีมากว่า
นะคะหรือว่าแม้แต่การท่องเที่ยวก็เป็นการท่องเที่ยวมูลค่าสูง หรือว่า ในเรื่องของการที่เราจะเป็นการ ศูนย์
การแถลงวิสัยทัศน์และยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลเพื่อขับเคลื่อนประเด็นสำคัญของประเทศปีพุทธศักราช
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ผมรองศาสตราจารย์สมหมาย ศรีสะอาด เป็นผู้แทนของอธิการบดีทั้ง 9 แห่ง แถลงวิสัยทัศน์และยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลเพื่อขับเคลื่อนประเด็นสำคัญของประเทศ ซึ่งเป็นวิสัยทัศน์ของปี 2566 ถึงปี 2570 ครับ 130,000 คนและมีบัณฑิตออกสู่ตลาดแรงงานปีละประมาณ 40,000 คนนั้น ฐานเทคโนโลยีและนวัตกรรม และเราจะผลิต Change Agent หรือผู้นำการเปลี่ยนหลักสูตรที่สอดคล้องกับความต้องการของยุทธศาสตร์ชาติทำให้สถานประกอบการของอุตสาหกรรมเป้าหมายในพื้นที่บริการของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนั้นมีกำลังแรงงานที่มีทักษะสมรรถนะเพียงพอกับความต้องการ ส่วนที่ 2 เราจะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจด้วย เกษตรมูลค่าเพิ่ม อุตสาหกรรมท่องเที่ยวสมัยใหม่และอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ที่มีมูลค่าสูงเพื่อเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมและทำเป็น Triple Helix Certified Institution นั่นก็คือร่วมกันทั้งสถานประกอบการร่วมกันทั้งมหาวิทยาลัยและในอาชีวศึกษา ในส่วนที่3ก็คือ RMUT Innovation Area เพื่อยกระดับของประเทศไปสู่การเกษตรสร้างมูลค่า ไปสู่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวสมัยใหม่และอุตสาหกรรมการผลิตได้ ให้ความมั่นใจในการที่พวกเราจะเดินไปด้วยกันในออมเพื่อพัฒนาการจัดการร่วมกันอย่างมีมาตรฐานและมีความคล่องตัว และสร้างแพลตฟอร์ม
ปรบมือดังๆด้วยครับ กราบขอบพระคุณด้วยครับท่านอธิการบดี
ท่านผู้แทนหน่วยงานและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมรองศาสตราจารย์ สมหมาย ผิวสะอาด
ด้วย ท่านคณาจารย์ศึกษา ท่าน ผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผม มาดูงานจบไปแล้วนะ อย่างรวดเร็ว น่าประทับใจมาก ก็ ขอเปิดเลยนะ
ขอเสียงปรบมือดังๆครับให้กับ One RMUT ครับ เรียนเชิญนะฮะร่วมกันบันทึกภาพครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์ด้วยครับนี่คือพลังที่สำคัญและก็ยิ่งใหญ่วันนี้เราเป็นส่วนหนึ่งครับของครอบครัว RMUT นะฮะเราจะต้องเป็นกระบอกเสียงที่สำคัญในการบอกออกไปครับเมื่อสักครู่นี้เราได้มีโอกาสหยิบยกมาพูดถึงความคาดหวังและก็บทบาทของกลุ่มมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลภายใต้การปฏิรูประบบการอุดมศึกษา ภาคท่องเที่ยวครับ ท่านก็ได้ยินสารสี วันที่ท่านมาให้ข้อเสนอแนะในแผนสร้างเพื่อศาสตร์ของเรา นี่คือฟังแล้วก็ให้ข้อเสนอแนะ ให้กับท่านกรณีที่นะครับว่าเรามีการ จะทำกันขนาดไหน นะครับ เพื่อทำให้ เพื่อศาสตร์ของเรานั้นสามารถที่จะ ผมคิดว่าในส่วนนี้เนี่ยนะครับผู้ที่จะมา ชี้แจงแล้วก็มานำเสนอให้กับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
ส่วนหนึ่งพื้นที่ชุมชนต้องไม่ใช่พื้นที่บริการวิชาการของเรา แต่เป็น social campus ของเรา เป็น University Campus ของเก้าราชมงคล มันคือพื้นที่ที่เราจะเข้าไปพูดคุยกับเขาเพื่อสร้าง Co-creation Platform นะคะ เพราะเรากำลังจะสร้างนวัตกรรม อันสุดท้ายค่ะ One the UMUT เรายังมีโอกาสทุกอย่างเป็นมาตรฐานเดียวกัน ทุกคนได้มาตรฐานเดียวกัน ไม่ว่าคุณจะเข้าไป รับบริการจากที่ไหนก็ได้รับมาตรฐานมาตรฐานนี้เป็นมาตรฐานสากลนะคะ ขออนุญาตไป ซึ่ง ตัวชี้วัดเหล่านี้ค่ะทางเจ้าวท่านแถลงให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรินทร์ ชื่นโชนะคะ มีผู้นำชุมชนที่ทราบว่าต้องมีปัญหาอะไรแล้วก็เกิดที่ศูนย์องค์ความรู้ออกแบบ ชุมชนค่ะก็คือเป็นออกแบบชุมชนให้พร้อมกับรับมือกับวิกฤต เมื่อก่อนเราอาจจะไม่เคยคิดเรื่องด้วยทุกท่านหันมองด้านหลังได้เลยค่ะ ทุกท่านจะเห็นตั้งแต่ควอนตัมดิจิทัล automation robotic โลจิสติกดิจิทัลในองค์ประกอบเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มเดียวกัน นักวิจัยพูดเรื่องความเก่งเรื่องไหนเก่งอะไร หน้าตาเป็นยังไงรู้แล้วว่าคุณจะสร้าง คุณภาพข้อมูลในสิ่งที่เราต้องการค่ะ อันสุดท้ายค่ะ เราก็คาดหวังว่าที่เรากำลังจะสร้างขึ้นมาด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติที่9 ว
นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็จำนวน ก็เริ่มสูงมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว คงคาดหวังว่าเราจะสามารถ
ท่านอธิการคะ จุดตรงไหนนะคะจุดเด่นของมทรกรุงเทพค่ะขายของค่ะท่านอธิการค่ะ
มทรกรุงเทพ ก็เป็นที่ทราบดีว่า เป็นมทรที่เก่าแก่ที่เราเรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งของประชาชื่น บางคนเราก็พูดรวมเรียกเฉพาะมทรกรุงเทพ ประการที่สองก็คือเครื่องไม้เครื่องมือ คือใจกลางเมือง ที่หนึ่ง เซ็นทรัลก็ไม่เข้ามันอยู่ใจกลางเมืองคือสาทรเลย ก็โดยส่วนใหญ่คือเราทำเป็นเซ็นทรัล ตอนนี้เราโฟกัส จุดเด่นที่สะท้อนให้กับการ เพื่อเป็นศูนย์รวม ปัจจุบันประเทศชาติไทยนะครับ ส่วนทางด้าน soft skill หน่อยก็คือที่เด่นมาก หลักสูตรที่อาจจะไม่เหมือนนะครับ ก็ผมใช้เวลานานพอสมควรก็ขออนุญาตนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณครับ
น้องขอบคุณท่านอธิการมากค่ะ พูดถึงมทรกรุงเทพจริงๆแล้วจุดแข็งของเด็กเข้ามทรก็คือ soft skill ที่ดี เด็กน่ารักมีที่แชร์
จากการทำยุทธศาสตร์ร่วมกันก็ต้องยอมรับจริงว่าท่านนะครับ
<laughs>
เดี๋ยวปุ๋ยเร่งทำเลยครับท่าน